กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการปลูกต้นรวงผึ้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเนื่องในโอกาสเสด็จขึ้นทรงราชสืบสันตติวงศ์ต้นรวงผึ้งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบเป็นไม้มงคลที่แผ่กิ่งก้านดังพระบารมีที่แผ่ไพศาลดอกสีเหลืองสวยงามซึ่งเป็นสีวันเสด็จพระราชสมภพส่งกลิ่นหอมให้คนได้ชื่นชมดุจดังพระเมตตาที่ทรงมีต่อพระสกนิกรอย่างหาที่สุดมิได้
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับที่มีที่ว่างบริเวณข้างบ้าน หรือว่าไปแจ้งวัตถุประสงค์กับผอ.กองสวนว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากมีส่วนร่วมในการปลูกต้นรวงผึ้งก็ไปไปไปลงทะเบียนได้ แต่ท่านก็หาต้นกล้ามาเองนะครับ แล้วทาง กองสวนของกรุงเทพมหานครก็จะจัดสถานที่ให้ปลูกนะครับ